กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพ ปัจจุบันนี้ปรากฏว่าคนที่ร่ำรวยโดยหากินในทางไม่บริสุทธิ์มักจะมีมากขึ้น คงจะเป็นกุศลกรรมเก่าของเขาในอดีตให้ผลเป็นแน่ แต่ที่จะเรียนถามก็คือว่าผู้ที่ทุจริตคิด โกงประเทศชาติกับพระพุทธศาสนานั้น เมื่อตายไปแล้วจะได้รับโทษมากน้อยประการใดอย่างไหนขอรับ
โอ้หนักมาก โกงชาติกับโกงศาสนาก็เหมือนกัน โกงชาติแต่หมายว่าเงินภาษีก่อนเขาเสียมามากใช่ไหมคำว่าสงฆ์แปลว่าหมู่
ของกลางของหลวง โอ
กรรมห้นักเอางี้ก็แล้วกัน
ยังไงก็หลวงพ่อครับ
ถ้าคนประเภทนี้ตายไปนะ
ครับ
เราอยากจะรู้ก็ตายตามไปแกไปไหน
โอ้ไอ้นี่ชัดเจนเลยเหรอ
ก็ไปดูไม่เห็นเลย
โอ
มัน้แน่นอนดีไม่มีใครไม่ต้องทะเลาะกับใคร
ครับครับ
ถ้าพูดถึงกฎของกรรม
ครับ
ขอพูดง่ายๆสั้นๆแล้วกัน คือว่าบัญชีท่านบอกว่าไปอเวจีจ้ะ
โอ้โห
ในชาติหน้าก็ไม่มีอะไรจะกิน เป็นมหาทุกตะเลย
ครับครับ
เป็นมหาทุกตะหลายชาตินะถึงห้าร้อยชาตินะ
แต่จะโกงมากโกงน้อยก็ต้องไปเอาเวจีก่อนนะหลวงพ่อ
ไป ไปไปพักผ่อนที่นั่นก่อน
โอ
ไป้ว่าเขาต้องการความสุขไปที่นั่นมันสุขตลอดไม่มีหยุด
ถ้าจะไหว้พระสวดมนต์ก็ต้องไปเจอลุงลุงเทวทัตนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ไม่เอาดีกว่าเรา